ฝากเป็นแสนสอง,แ,งแสนสามแสนอยู่ทุกวันนี้เขาเจาะมรขนเอาของเราเราอา<อ>ภูมิใจไหมที่เราทําได้อย่าเออนี่แหละสนะำหรับตัวรูร้อมภูมิใจมากๆ<ช>ไม่ว่าเอ่อทั้งในป่าและกระทั่งในชุมชนที่อยู่ทรัพยากรของเราที่เราห่วงเห็นไว้รูร้อมจะจะรักษาไว้ให้ชั่วลูกช่วหลานนะตอนนี้จะถูกกดดันรูร้ม S 1> <S 1> เหนื่อยไหมเคยท้อไหมเหนื่อยทอ้อแต่ไม่ถอยทอ้อแต่ไม่ถอยท้อแต่ไม่ถอยครับทําบางครั้งไม่ได้ค่าตอบแนทนทำบางครั้งไม่มีครับค่าตอบแทนบอกว่าไม่มีมาเลยแล้วทํายัางไงทําไมถึงทําที่ทําโดยด้วย,วยจิตอาสาทําเพราะอะไรทำไมาถึงทําด้วยจิตอาสาเอ่อเพราะเพราะว่า,ไวางไว้ว่าให้กับชุมชนจิดถึงถึงถือว่าคาว่าพูดว่าจิตอาสาทําแล้วไม่ไม่วังจริงตอบแทนยิงครับทุกวันนี้ ผมจะเล่าให้พี่น้องชาวบ้านผมฟังอยู่ทุกวันนี้ว่าทุกวันนี้เขาก็ลองไปคิดดูจะแกุ้ลงล้อมเอาให้หมดแต่ณตอนนี้เขาก็มีผู้ใหญ่มีผู้ช่วยมีคณะกรรมการหมู่บ้านมีหลายๆท่านทางคณะกรรมการโบราณคณะกรรมการโบราณคด,ดีรกรรมการต่าชุมชนายชิงล้อมล้อมมาช่วยกันรวมตัวกัน เข้าไปดูเลยทครับพยากรของเราที่เผาของเราทุวนนวกวันวแบบันนึงเกอบมื่นกว่บาทแล้วถ้าไปเป็นปีจะผันไปกี่ล้านเป็นห่วงพี่้องชาวบา้านเราครับอย่งางจ,จริงจิงเลยครับจากแใ,ใจของใจตรงรอบรอบํานี่ <ทำ S 2> มันเริม่มมาจากงานวิจัยหรืออะไรทำมาจากงานวิจัยครับรอบทำมา จัดงานวิจัยพอเมื D ่อตอนที่ไม่ได้ได้ทําวิจัยอะจะไม่รู้ไม่รู้ว่าขุมทรัพย์ของเราทรัพยากรของเราที่อยู่เนี่ยเหมือนกับลุงล้อมบอกว่าอมีตู้ทีดีเอ็มไว้อยู่ในป่าถ้าใครบอกหขอกลับมาทำกับลุงล้อมก็ได้เน่ยที่ว่าเอ๊ะอย่างลุงล้อมมีตู้ดีดีเอ็มไว้ในป่ามีได้จังไรมีได้อันยัง เพราะอย่างที่มันมีมารุงจะตอบจะบอกใึ้ก็คือว่าหอบสารทัจิตกรนังเอาไว้เขาเขาล่กหอกษาแล้วเอาไปนอกมาใจแล้ว่อนนั้นทุนในชุมชนมามีเหมือนลุงรมลุงรำทำด้วยจีตาสาทำมาหว่งชิมตับแทนเลยมีเงินฝากหน้าตันนี้ที่อยู่ในบัญชีบรวมนอกบัญชีนะแสนห้ามื่กวบาท เอาเออกไปใช้ซื้อเราอีเอาไปทำสัน้าปูยี่หมืนแล้วห้าหมืนแล้วซื้อสายไฟเข้าในที่สาธารณะประโยชน์ซื้อประอยน์ซื้อต้อนำ้ำเข้าไปในที่สาธารณะเพื่อความสะดวกสบายพี่น้องเด็กแก่เด็กยครับทำแล้วแล้วยังไม่พอ ต้องจัดชุดทรลปขึ้นในในชุมชนเพราะว่าบ,บ้านนี้เป็นบ้านของขอบพอ,อ,อตัวลุงล้อมนี่แหละมีใบประกาศเป็นกรรมการเพื่อผู้สูงแน่ตอนนี้กลับมาอีกรอบรอบสองแล้วอาวุโสโดยแท้จริงเลยจะมีอยู่บ้านอบพอเราเมื่อก่อนที่อาจารย์ชุกเคยคุยไว้ที่ทำวิจัยกันเป็นเป็นจริงหอาจารย์ว่ามันเป็นจริงเลยครับเป็นจริงเป็นช่น,น,นยังไง ก็ก็เป็นจริงอเ,เนี่ยอ่อทีแรกเนี่ยเราไม่ได้มีทีมวิจัยลุงรอมไม่ได้ไปลุงรอมจะไม่ได้รู้อะไรเลยแม้แต่เครื่องโทรศัพท์สัมผัสที่ไหก็ยังไม่เป็นพอ<น>ลุงล้อมได้เข้าไปจุดนั้นแล้วก็ได้มาเรียนรู้กับครูปลาครูปุ้งครูต้นครูเป๋วยิ่งทำให้ภูมิใจอะที่เราได้ ได้เล่าเรื่องราวต่างๆถูครับเพราะแม่ที่น้องหาทูชุมชนบ้านมหัดได้ยังเต็มปบดเต็มคําของเราโดยแท้จริงเลยอาจารย์ลุงเลี้ยงลุงล้อมออกโรงเรียนป .2 ไม่ตลอดไม่มีใบสุทธิออกโรงเรียนสมุดไม่มีดินสอไม่มีมีแจกระดันเอาไปร่วงตกแตกกตคือหักแตกไปวันนี้อาจารย์เขียนกักกายขอใครให้ ลุงพัดอันพัดเขียนเขียนแล้วเอากระดานไปส่งให้ครูครูก็ลบทิง้งมีอยู่อย่างเดียวคือความจับที่จะเที่งแค่ที่ว่าจําได้ก็รักษาไอ้บุตรตัวนี้เราเข้ามาเรียนเลยเลยเลยกลับไปเรียนกับป<ม>อสนอศึกษาผู้ใหญ่เป็นสิ่ง,ง,งที่ดีมากๆเลยครับศึกษาผู้ใหญ่ที่เป็น